ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะจ๊ะ หากชื่นชอบและอยากสนับสนุนผม สามารถสนับสนุนผ่านทางปุ่ม Super Thanks หรือบัญชีธนาคารได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ ตอนที่ 1516 ค่ายกลพันดารา มากกว่าครึ่งหนึ่งของสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่จากเผ่าโลซาและสาถั่วเจ็ดโลกรวมตัวกันในพื้นที่ของภูเขาเซียน 99 ลูก เซียนจากสาถั่วเจ็ดโลกรวมตัวกันและสร้างค่ายกลเพื่อป้องกันตัวเอง มีเพียงผู้ยิ่งใหญ่ระดับสูงบางคนเท่านั้นที่สามารถต่อสู้กับเผ่าพันธุ์หลัวซาได้ มีขุนนางเผ่าหลัวซากลุ่มใหญ่อยู่แล้ว และหลังจากที่องค์หญิงหลัวซาส่งทหารเผ่าหลัวซา3 ล้านคนไป ก็มีเซียนเผ่าหลัวซามากกว่าพวกที่มาจากสาถั่วเจ็ดโลก แม้แต่พระสนมวิญญาณเพลิงปีศาจ อู่เฮ่า ฟางอี้ ว่านเจ้าอี้ และผู้นำคนอื่นๆจากสาถั่วเจ็ดโลก จะเตรียมตัวอย่างเต็มที่ แต่พวกเขาก็ได้เปรียบในช่วงเวลาต้นของการต่อสู้เท่านั้น และเมื่อมีขุนนางเผ่าโลซามากขึ้น พวกเขาก็ระงับทันที เซียนจากสาถั่วเจ็ดโลกยังคงถูกฆ่าตาย เมื่อก่อนมีเซียนมากกว่า 100,000 คนจากโลกกวางหัน แต่ตอนนี้จางลั่วเฉินเห็นเซียนเพียง 30,000 คนจากโลกกวางหันที่ยังมีชีวิตอยู่ แม้แต่การนับเซียนที่ไม่ได้เข้าไปในภูเขาเซียน 99 ลูก ก็มีน้อยกว่า 50,000 คน ซึ่งหมายความว่าเซียนกว่าครึ่งจากโลกกว้างถูกสังหาร แสดงให้เห็นว่าการต่อสู้นั้นโหดร้ายเพียงใด หากการต่อสู้ดำเนินต่อไป มีโอกาสที่เซียนทั้งหมดจากโลกกวางหันจะถูกสังหาร สำหรับโลกใหญ่อีก 6 แห่ง พวกเขาก็ต้องทนทุกข์ทรมานกับการสูญเสียครั้งใหญ่เช่นกัน และเซียนยังคงเห็นเพื่อนและครอบครัวของพวกเขาถูกฆ่าตาย พระสนมวิญญาณเพลิงปีศาจนำกลุ่มของราชาเซียนมากกว่า 10 คนจากโลก10อสูรที่ยิ่งใหญ่ ในขณะที่ขี่มังกรปีศาจที่มีความยาวหลายสิบลี้ พวกเขามุ่งหน้าเข้าไปกองทัพของเผ่าโลซา และในทันใดนั้น ขุนนางเผ่าโลซาหลายคนก็ถูกฆ่าตาย เซียนครึ่งล้านจากโลก10อสูรที่ยิ่งใหญ่เข้าสู่โลกจูหลิน ดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่ปกติที่พวกเขามากกว่า 10 คนจะกลายเป็นราชาเซียนใน 3 เดือน เซียนสร้างค่ายกลจากเผ่าโลซา สร้างค่ายกลพาดาราล้อมรอบภูเขาเซียน99ลูกนี้ไว้ และเจ้าก็ยังไม่มีพลังมากพอที่จะสามารถทำลายมันได้ หยางฉีบินออกไป ถือหอกเพลิงยาวไว้ในมือ กระพือปีกสีดำของเขาและมองไปที่พระสนมวิญญาณเพลิงปีศาจด้วยรอยยิ้ม หยางฉีมีร่างกายสมบูรณ์ระดับสูงสุด และเขาสามารถปราบปรามราชาเซียนขั้นที่ 1 ได้ ทำให้เขาเป็นคนที่แข็งแกร่งเป็นอันดับ2ในบรรดาขุนนางเผ่าโลซารองจากองค์หญิงโลซา หยางฉีแตกต่างจากหลอดหลิงฉวน ตรงที่ฉลาดหลักแหลมและใจเย็น และมีหน้าที่ดูแลกองทัพเผ่าโลซาเมื่อเจ้าหญิงโลซาไม่อยู่ ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมกองทัพโลซาจึงสามารถต่อสู้กลับได้ แม้ว่าจะถูกเซียนจากซาโถเจ็ดโลกซุ่มโจมตีและโอบล้อมก็ตาม เรามีประสบการณ์สูญเสียครั้งใหญ่เนื่องจากการซุ่มโจมตีเมื่อคืนนี้ ดังนั้นเซียนทั้งหมดจากซาถัวเจ็ดโลกจะต้องชดใช้ด้วยชีวิตของพวกเขา ราชาเซียนคนหนึ่งบินขึ้นไปบนท้องฟ้า และไปรวมตัวกับหยางฉี เผ่าหลัวซามีราชาเซียนมากกว่าเป็น2 เท่าของโลกสิบอสูรที่ยิ่งใหญ่ ราชาเซียนหลายสิบคนรวมตัวกันและเริ่มต่อสู้ และพื้นที่นั้นเป็นสิ่งต้องห้ามสำหรับเซียนและขุนนางเผ่าหลัวซาที่ไม่ได้เป็นราชาเซียน เนื่องจากแม้แต่คลื่นพลังจากการต่อสู้ระหว่างราชาเซียนก็รุนแรงพอที่จะฆ่าพวกเขาได้ เจ้าต้องแข็งแกร่งมากกว่านี้ ถ้าจะให้เราชดใช้ด้วยชีวิตของเรา พระสนมวิญญาณเพลิงปีศาจดูกล้าหาญนางยกแขนขึ้นและลูกบอลมังกรไฟหนานหลิง2 ลูกก็พุ่งออกมาจากฝ่ามือของนาง และในขณะที่นางกำลังจะขว้างมังกรไฟออกไปนั้น เมฆปีศาจสีแดงก็ไหลเข้ามาหานางทำให้ท้องฟ้าและผืนดินมืดลง มีรัศมีฆ่าฟันมากมายในเมฆ เสียงกระบี่จิวโหยวหลบหนีออกมาจากเมฆปีศาจ ยังไม่พออีกเหรอ สู้กับข้าตัวตัวถ้าเจ้ากล้า ใครบอกว่าเราจะสู้กับเจ้าตัวตัวกันเล่า ฆ่าตัวตายต่อหน้าข้าดีกว่าถ้าไม่อยากตายแบบหน้าอนาถนะ เจ้าไม่รอดหรอก เจ้าทำร้ายองค์หญิงของเรา และตอนนี้ก็ถึงเวลาตายของเจ้าแล้ว มอบสมบัติที่เจ้าปล้นมาจากองค์หญิงให้เรา เซียนกระบี่จิโหยวรู้สึกผิดหวังมาก เพราะเขาแน่ใจว่ามีความเข้าใจผิดบางอย่างระหว่างเขากับเผ่าพันธุ์โลซา แต่เขาไม่มีเวลาที่จะชี้แจง และนอกจากนี้ก็ไม่มีประโยชน์ที่จะทำมัน เมื่อเห็นว่าราชาเซียนหลายสิบคนอยู่ที่ไหน เซียนกระบี่จิโหยวก็รีบไปที่นั่นทันที เวรละ พระสนมวิญญาณเพลิงปีศาจรู้สึกตกใจเมื่อเห็นกลุ่มเมฆปีศาจ เนื่องจากมันสายเกินไปที่นางจะหนี นางต้องสงบสติอารมณ์และใช้ลูกบอลไฟมังกรหนานหลิงสองลูกในมือของนาง ตุ้ม หลังจากนั้นไม่นานเสียงในบริเวณนั้นก็สั่นสะท้านราวกับสายฟ้า เปลวไฟ ลม หิมะ และอาวุธของเซียนทั้งหมดปะทะกัน สั่นสะเทือนภูเขาเซียนที่อยู่รอบตัวของพวกเขา จางลั่วเฉินยืนมองอย่างเงียบสงบบนยอดเขาสือเฟิง ดวงตาสวรรค์ของเขายังคงกระพริบ ในขณะที่เขาสังเกตค่ายกลพันดาราที่อยู่รอบภูเขาเซียน 99 ลูก เสียงปีศาจมองไปด้านบนและพูดว่า ดูเหมือนมีภูเขามากมายลอยอยู่บนท้องฟ้า ซึ่งครอบคลุมสวรรค์และดินแดนที่ภูเขาเซียน 99 ลูกอยู่ ไม่ใช่ภูเขา แต่เป็นดาวเคราะห์น้อยที่อัญเชิญมาจากท้องฟ้าใกล้กับโลกจูหลิง มีเป็นพันดวงเลย และแต่ละดวงก็มีความยาวหลายสิบลี้เป็นอย่างน้อย หากดาวเคราะห์เหล่านั้นตกลงมา สิ่งมีชีวิตทั้งหมดในพื้นที่ 10,000 ตารางลี้อาจถูกฆ่าตาย ไม่แปลกใจเลยที่มันถูกเรียกว่าค่ายกลพันดารา จางลั่วเฉินกล่าว สิงปีศาจตกใจและพูดว่า ต้องใช้พลังสมาธิระดับไหนกันเนี่ย เพื่อสร้างค่ายกลที่น่าทึ่งเช่นนี้ขึ้นมาได้เนี่ย ข้าก็ไม่แน่ใจ จางลั่วเฉินส่ายหัว อย่างน้อยผู้ที่แข็งแกร่งกว่าราชาเซียนพลังสมาธิระดับที่55ต้องมีเซียนนักสร้างค่ายกลจากเผ่าโลซาซ่อนตัวในโลกจูหลิง ต้องฆ่าเขาเท่านั้นที่จะสามารถทำลายค่ายกลพันดาราได้ หากเราไม่สามารถทำได้เซียนทั้งหมดจากสาถั่วเจ็ดโลกจะตายก่อนที่การต่อสู้สนามรบคุณความดีขั้นเซียนจะสิ้นสุดลง เสียงปีศาจพูดว่า นายท่านจะทำอย่างนั้นเหรอ จางลั่วเฉินไม่ได้ตอบคำถามโดยตรง เมื่อเห็นเซียนจากสาถั่วเจ็ดโลกถูกฆ่าตายแล้วก็เป็นเหยื่อเขาต้องการทำบางอย่างเพื่อช่วยแต่เขาก็รู้อย่างชัดเจนว่าเขามาที่โลกจูหลิงเพื่อช่วยให้โลกกวางหันเป็นที่หนึ่งในศึกคุณความดีขั้นเซียน เหลือเวลาเพียง12ชั่วโมงก่อนที่การต่อสู้จะจบลงซึ่งก็คือเที่ยงคืนของคืนนี้และตราบใดที่เขาสามารถอยู่รอดได้12ชั่วโมงข้างหน้าเขาก็จะทำงานได้สำเร็จ ครึ่งวันเซียนจากสาโถเจ็ดโลกจะอยู่รอดต่อไปได้อีกครึ่งวันหรือเปล่านะ จางลั่วเฉินพึมพำ เขตสาถั่วเจ็ดโลกในโลกสวรรค์ เซียนทั้งหมดจากโลกใหญ่ทั้งเจ็ด กำลังจ้องมองไปที่เงาสะท้อนบนท้องฟ้า เมื่อเห็นเซียนล้มตายไปทีละคนทีละคน แม้แต่มหาเซียนยังโกรธแค้นและต้องการสังหารกองทัพเผ่าโลซาทั้งหมดในโลกจิวหลิงแต่พวกเขาก็ทำไม่ได้ มันเป็นการต่อสู้ที่ไม่ยุติธรรม มีสัตว์ผู้ยิ่งใหญ่จากโลกนรกมากกว่าจากโลกสวรรค์ถึง2เท่า เซียนทั้งหมดจากสาถั่วเจ็ดโลกถูกทอดทิ้งเราจะนั่งดูพวกเขาถูกฆ่าที่นี่เหรอ เห็นได้ชัดว่ามีเพียงเซียนค่ายกลเท่านั้นที่จะสามารถสร้างค่ายกลพันดาราได้ เทพจากวังเทพคุณความดีตาบอดหรือเปล่า ทำไมพวกเขาจึงไม่หยุดการต่อสู้แม้ว่าจะเห็นสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้ในโลกจูหลิง มหาเซียนจากโลกกวางหันอดไม่ได้ที่จะสาปแช่งเหล่าทวยเทพเมื่อเขาเห็นสาวก4คนและคนของเขา12คนถูกฆ่าตายโดยเผ่าหลัวซารวมถึงลูกสาวที่เขารักที่สุดเขารู้สึกผิดไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว สิ่งมีชีวิตสูงสุดครั้ง3จากโลกกวางหันมหาเซียนจิ๋วหลิง จักรพรรดิจี้เมี่ยและบรรพบุรุษอูตะโกนพร้อมกันว่า อย่าบังอาจดูหมิ่นเทพ น่าเสียดายที่มันสายเกินไป เมฆแห่งเทพล่องลอยมาปรากฏขึ้นบนภูเขาเทพจันทราพร้อมกับสายฟ้าที่ไหลอยู่ภายในปลดปล่อยพลังแห่งเทพอันน่าสะพรึงกลัวออกมา ถ้าใครสาปแช่งเทพพวกเขาจะรู้ทันทีและพยายามลงโทษพวกเขา แม้ว่าจะมีข้อจำกัดมากมายเกี่ยวกับเทพในโลกสวรรค์เนื่องจากพวกเขาไม่สามารถแทรกแซงการต่อสู้ในหมู่เซียนได้ แต่เทพสามารถสังหารเซียนที่ไม่แสดงความเคารพต่อเทพเจ้าได้ เสียงอันทรงพลังดังออกมาจากเมฆศักดิ์สิทธิ์ มหาเซียนหยูคงจากโลกกวางหันทำร้ายเทพด้วยวาจาลงโทษประหารชีวิตทันที มหาเซียนหยูคงยืนอยู่บนภูเขาเทพจันทราและดูไม่เกรงกลัวเขาตะโกนว่า ต่อให้เจ้าเป็นเทพข้าก็สาปแช่งเจ้าที่ไม่ยุติธรรมไม่ได้เหรอ เจ้าไม่เพียงแค่ขัดขวางการต่อสู้คุณความดีเท่านั้นแต่เจ้ายังเฝ้าดูเซียนตายโดยที่ไม่ทำอะไรเลย เจ้าไม่สงสารเซียนทั้งหมดจากสาธุเจ็ดโลกที่ถูกฆ่าตายเหรอ หรือสำหรับเจ้าเซียนเหล่านั้นเป็นเพียงแค่หุ่นเชิดในโลกจูหลิง เทพไม่ตอบ อย่างไรก็ตาม พลังแห่งเทพที่ออกมาจากเมฆแห่งเทพนั้นแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ และมีร่องรอยของสายฟ้าที่บินอยู่ในเมฆเหมือนมังกรศักดิ์สิทธิ์ และพวกมันก็พุ่งเข้าไปหามหาเซียนหยูคง มหาเซียนทุกคนในภูเขาเทพจันทราโกรธมาก แต่ไม่มีใครกล้าพูดอะไร เป็นเทพที่พยายามลงโทษมหาเซียนหยูคง และถ้าพวกเขาทำให้เทพโกรธ ภูเขาเทพจันทราทั้งหมดจะถูกทำลายล้าง ขณะที่มหาเซียนหยูคงกำลังจะถูกเทพสังหารนั้น สุบ พระจันทร์ส่องแสงลอยมาจากไกลและปรากฏขึ้นเหนือภูเขาเทพจันทรา หญิงงามในชุดขาวยืนอยู่กลางดวงจันทร์ และใช้นิ้วชี้ไปที่เมฆศักดิ์สิทธิ์ ตุ้ม พลังเทพทั้งหมดสลายไป เมื่อเห็นว่าสตรีที่ยืนอยู่บนดวงจันทร์ มหาเซียนจากภูเขาเทพจันทราต่างก็เบิกบานราวกับว่าพวกเขากำลังเห็นผู้กอบกู้ของพวกเขา พวกเขารีบออกมาจากวังและโค้งคำนับ คารวะเทพจันทรา ยินดีต้อนรับกลับสู่โลกสวรรค์ เทพจันทราดูห่างเหินราวกับว่านางไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโลกนี้ และแสงที่กลืนกินนางนั้นบริสุทธิ์และเปล่งประกายราวกับแสงดวงจันทร์ เจ้าเคยขออนุญาตจากข้าก่อนที่จะพยายามฆ่ามหาเซียนจากโลกกวางหันหรือเปล่า เสียงเทพดังก้องไปทั่ว และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และหากมีสมาชิกท่านใดอยากสนับสนุนผมแล้วก็ มีข้อมูลอยู่ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ม้าที่เขาว่าเร็วยังแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อน